สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ บีที.Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ มาพ้อกันคือเก่าครับ สำหรับสรุปผลนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ <coughs> ที่เพิ่นประกาศผลไปเนาะครับ มื้อนี้เนาะ วันที่ 1 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ รัฐบาลไทยเพิ่นก็ประกาศผลไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เรามาสรุปผลกันสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ มาฟังคำเตือนก่อนพี่น้อง คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นจะสิพามาเบิ่งสรุปผลนะครับ รัฐบาลไทยประกาศผลวันนี้วันที่ 1 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ เซียนขอนแก่นกะสินำสูตรชนสูตรมาให้คือเก่าครับพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับ เซียนขอนแก่นกะสินำสูตรชนสูตรมาให้กับ FC ทางช่องคือเก่านะครับ ก่อนอื่นนำมาเบิ่งนะครับ สูตรชนสูตรงวดประจำวันที่ 1 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ รัฐบาลนะครับพี่น้อง สูตรชนสูตรนะครับ สำหรับ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ ให้กำลังใจทางช่อง บีที.Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นกันครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับ สูตรชนสูตรงวดประจำวันที่ 1 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ พร้อมสรุปผลกันนะครับ มาเบิ่งไปพร้อมๆ กันครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นมาสรุปผล รัฐบาลไทยประกาศผลไปนะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นเป็นจั่งใด เดินบ่ เฮามาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เฮามาเบิ่งไปพร้อมกันครับ สูตรชนสูตรนะครับ ของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 เดือน 6 นะครับ เบิ่งครับ สูตรที่ 1 นะครับพี่น้อง เด่น 7 รอง 2 นะครับ 5 อยู่นอกกรอบก็มีโอกาสมานะครับพี่น้อง สรุปแล้ว 2 กับ 5 นะครับพี่น้อง รอง 2 กับ 5 นะครับ กอดคอกันมาบนเด้อพี่น้องเด้อ กอดคอกันมาบน 52 นะครับพี่น้อง ส่วนสูตรที่ 2 นะครับ 1 กับ 5 นะครับ 5 มาบนเด้อพี่น้องเด้อ 5 มาบนนะครับพี่น้อง สูตรที่ 3 นะครับ 2 กับ 3 นะครับพี่น้อง 2 มาล่างนะครับพี่น้อง 2 มาล่างนะครับ ส่วน 3 มาบนนะครับพี่น้องเด้อ สูตรที่ 4 นะครับ สูตรที่ 4 1 5 6 นะครับ มาที่ 5 บนนะครับพี่น้อง รางวัลที่ 1 เพิ่นประกาศผลไปก็คือ 352 ล่าง 20 นะครับพี่น้อง สำหรับสูตรที่ 5 2 3 4 นะครับ 2 มาบนนะครับพี่น้อง 2 มาล่างนะครับ 3 มาบนนะพี่น้องเด้อ 3 มาบนนะครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ฟันตัวเดียวนะครับพี่น้อง ฟันตัวเดียว 156 เซียนขอนแก่นฟันไปที่ 5 มาบนเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ฟันได้ตรงจุดนะครับพี่น้อง ฟันไปที่ 5 มาบนนะครับพี่น้อง สำหรับ FC ทางช่องนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเซียนขอนแก่นได้พี่น้องเด้อ กดติดตามนะครับพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ สำหรับวันนี้ วันที่รอคอยมาถึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> อ่ะ พี่น้องครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับ สำหรับสูตรชนสูตรผ่านไปนะพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นฟันไปที่ 5 ตัวเดียวนะครับ มา 5 นะครับพี่น้องครับ มาที่ 5 นะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง รัฐบาลไทยชุดที่ 1 นะครับ เซียนขอนแก่นวางไปวันที่ 18 เดือน 5 68 นะครับ ชุดที่ 1 นะครับ เลขประจำเดือนนะครับ เลขประจำเดือนนะครับ วันที่ 1 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ ชุดที่ 1 หลัก 10 901 หลักหน่วย 1 2 3 นะครับ จับคู่นะครับ 91 92 93 01 02 03 11 12 13 นะครับ เซียนขอนแก่นเน้นหลัก 10 ไปที่ 9 กับ 1 นะครับพี่น้อง หลักหน่วยไปที่ 1 2 3 นะครับพี่น้อง 1 2 3 นะพี่น้องเด้อ เน้นให้ไปที่ 91 93 12 13 และตัวกันก็ 11 บ่มาครับ แต่ว่ามาที่ 02 นะครับพี่น้อง มา 20 เด้อพี่น้องเด้อ ล่าง 20 บน 352 นะครับพี่น้อง มา 20 ตรง มา 02 นะครับ เน้น <coughs> จับคู่นะครับ 02 นะครับพี่น้อง บ่ถืกตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ไปตัวธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ มาตัวบ่ได้เน้นเนาะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเข้าคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับชุดที่ 1 นะครับ เลขประจำเดือนของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง มาที่ 02 นะครับ หวยมาที่ 20 เด้อพี่น้องเด้อ ก็ดีใจนำเอฟซีทางช่องนะครับพี่น้อง เข้าตัวบ่ได้เน้นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเน้นไม่เข้าเลยนะครับ แต่เข้าตัวที่ไม่เน้นนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ดีใจนำเอฟซีทางช่องคือเก่าครับ เป็นแนวทางให้กับเอฟซีทางช่องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาดูกันต่อครับ สรุปผลนะครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 เดือน 6 นะครับ ชุดที่ 2 ของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ ชุดที่ 2 สูตรชนสูตรบนล่างนะครับพี่น้อง สูตรชนสูตรบนล่างนะครับ เซียนขอนแก่นนะครับ หลัก 10 เน้นให้ไปที่ 1 5 6 หลักหน่วยไปที่ 3 2 เอ้ย 3 กับ 4 ครับพี่น้อง จับคู่นะครับพี่น้อง 12 13 14 52 53 54 62 63 64 เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ 13 14 63 64 นะครับพี่น้อง ขนาดฟันไปที่ 5 ตัวเดียวก็ยังไปเป็นตัวกัน 53 54 พี่น้อง แต่มาที่ 52 เด้อพี่น้องเด้อ มาที่ 52 ตรงๆ นะครับพี่น้อง บน 352 ล่าง 20 พี่น้องครับ มาที่ 52 นะครับพี่น้อง ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง สูตรที่ 4 กับสูตรที่ 5 จับชนกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เข้าไปที่ 52 บนนะครับพี่น้อง ตรงๆ นะครับพี่น้องเด้อ สำหรับเอฟซีท่านใดนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ดีใจนำเอฟซีทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้อง บางคนก็ว่าตัวเลขหลาย ก็ตัวเลขก็หลายจริงอยู่ครับพี่น้อง แต่ถ้าไปเบิ่งของอาจารย์อื่นๆ นะครับพี่น้อง ช่องอื่นๆ ก็ยิ่งหลายกว่านี้อีกเด้อพี่น้องเด้อ บ่รู้จักว่ามีจักอาจารย์เนาะครับพี่น้อง แต่ว่าเซียนขอนแก่นก็บ่ขอพาดพิงไผนะครับ แต่ก็ให้เอฟซีทางช่องพิจารณาเอานะครับพี่น้องเด้อ พิจารณาเอาครับพี่น้อง สำหรับเอฟซีทางช่องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำเอฟซีทางช่องคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ สูตรชนสูตรงวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ สำหรับสูตรของเซียนขอนแก่นนำมาให้กับ FC ทางช่องได้เบิ่งกันก่อนนะครับพี่น้องเด้อ เฮามาเบิ่งกันครับ เลขหลายก็ไปเบิ่งช่องใดก็ได้ครับพี่น้อง สำหรับ FC เซียนขอนแก่นคิดว่าก็คงสิมีเลขที่อยู่ในใจของ FC อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ บ่ชอบก็ไปเบิ่งตัวที่ตัวเองชอบ ไปเบิ่งช่องใดก็ได้ครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นบ่ได้ห้ามเนาะครับเนาะ ว่าสิไปเบิ่งช่องใด แต่ว่าเซียนขอนแก่นก็มาวางแนวทางให้กับ FC ทางช่องอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้ FC ได้ไปพิจารณากันนะครับ มาดูกันต่อครับ สำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ มาเบิ่งกันต่อครับ สูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เอามาเบิ่งกันต่อครับ สำหรับสูตรชนสูตรงวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ สูตรชนสูตรนะครับ สูตรที่ 1 นะครับพี่น้อง เด่น 3 รอง 0 3 อยู่นอกกรอบก็มีโอกาสมาคือเก่าครับพี่น้อง สูตรที่ 2 นะครับ 5 กับ 9 นะครับ สูตรที่ 2 5 กับ 9 สูตรที่ 3 นะครับ 8 กับ 9 นะครับพี่น้อง สูตรที่ 3 8 กับ 9 สูตรที่ 4 2 6 7 นะครับ สูตรที่ 4 2 6 7 นะครับ สูตรที่ 5 นะครับ 6 5 7 นะครับ 6 5 7 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ฟันตัวเดียวนะครับพี่น้องมาเบิ่ง ฟันตัวเดียว 2 6 7 นะครับ 2 6 7 นะครับ เซียนขอนแก่นยังบ่ทันฟันให้เด้อครับ แต่ว่าฟันตัวเดียวเอามาลงให้เด้อครับพี่น้องเด้อ 267 สิเป็นตัวใดนั้น เดี๋ยวเซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้คำนวณให้เบิ่งดีๆก่อนเนาะครับพี่น้อง ให้บวกเลข บวกลบคูณหารให้ดีๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิมาลงฟันตัวเดียวให้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้นะครับก็ขอวางไปก่อนนะครับ วางลงไปก่อนนะครับ 267 นะครับ เซียนขอนแก่นวางให้เด้อครับเด้อ 267 เดี๋ยวเซียนขอนแก่นบวกเลขคูณหารรัฐบาลให้เรียบร้อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิมาฟันให้นะครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เซียนขอนแก่นนะครับนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า สำหรับสูตรชนสูตรงวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ กะนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ สำหรับ FC ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันกดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นอัปเดตใหม่ๆก็จะได้เห็นนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนนะครับ อยู่ดีมีแฮงคือเก่าครับพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ร่ำรวยเฮงๆปังๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ที่เดินทางไกลนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนนะครับ ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ